สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดูการ Purge Data ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยใช้ ฟังก์ชัน ในเมนูที่เป็น Unit Pricing ครับ Utility ครับ จากเมนูนี้นะครับ Purge Unit Pricing File นะครับ เรียกเมนูให้ดูอีกทีหนึ่ง อยู่ในเมนู Report นะครับ แล้วก็ Unit Pricing Utility Purge Unit Pricing File นะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วที่ลอง Purge ดูเนี่ย ปรากฏว่าก็ Purge ได้นะครับ แต่ว่า มีปัญหานิดนึงตอนที่รันตัวไฟล์เล็ก ไอตัวที่ รันไฟล์เล็กเนี่ยเหมือน รันแล้วมันมีปัญหานะครับ ก็คือ ไม่แน่ใจว่าผมทำผิดขั้นตอนอะไรหรือเปล่า ก็คือรันแล้วมันใช้ไม่ได้ มันเจ๊งไปเลยนะครับนั้น ก็เดี๋ยวจะมาลองอีก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่านเจอในคู่มือตรงนี้นะครับ จะใช้ฟังก์ชัน Ctrl Shift F1 แล้วก็พิมพ์คำว่า IUP purge นะครับ ก็คือเป็นตัว run purge unit pricing file ที่เป็น UPCS file กับ UP work area field นะครับ ก็ จะ resize ไฟล์ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวมาลองกันนะครับ นี่ผมลองในระบบทดสอบนะครับ ทุกท่านก็ถ้าเกิดจะลองก็คือไปทดสอบกันก่อนนะ ครับอันนี้เดี๋ยวผมลอง purge ทั้ง2ไฟล์เลยเนาะ ผม purge ถึง สิ้นปี 22 แล้วกันนะครับ ผมเริ่มรันนะครับตอนบ่าย 3 โมงนะครับ33ไม่ใช่สิ37นะครับ เดี๋ยวจะลองจับเวลาดูนะครับ ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวก็ ระหว่างรอก็เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้นะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ตอน ที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมจับเวลาไว้ให้ครับ ระหว่างรอเนี่ยผมจะให้ดู size Database ก่อนเนาะ ตอนนี้ size Database ก่อน ที่จะ run purge เนี่ย มัน แค่ไหนนะฮะ56.2 จิกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้ารันเสร็จแล้วอ่ะ มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะ ระหว่างรอนะครับ ผมขอเปิดตัวมอนิเตอร์ขึ้นมาดูว่า ระบบเนี้ยโปรแกรมนี้มันทำงานยังไงนะ เท่าที่สังเกตดูก็คือจะมี ไฟล์ใหม่นะฮะที่ UPCS new งอกขึ้นมา 1 ไฟล์ แล้วก็เหมือนกำลังจะ อ่านข้อมูลจาก table เก่านะมาใส่ในไฟล์ใหม่ ครับระหว่างรอ ที่ระบบประมวลผลอยู่เนาะมันก็กำลังทำงานไล่ไปทีละ portfolio นะครับ แล้วก็ไล่วันไปเรื่อยๆครับคอนเซ็ปต์เหมือนกับว่า ก็จะเอาเลือกเฉพาะกองทุนที่ portfolio ที่เราเลือก ไม่ใช่สิ ข้อมูลณวันที่เราเลือกนะครับเอาข้อมูลชุดนั้นอะ copy ไปใส่ไฟล์ใหม่ครับ เหมือนคอนเซ็ปต์จะเป็นแบบนั้นก็ เราเลือกวันไหน มันก็จะเริ่ม Copy จากวันนั้นอะไปใส่ ในไฟล์ใหม่ ครับ แล้วก็คงลบไฟล์เก่าทิ้งอะไรอย่างนี้นะเดาว่ามันทำงานแบบนั้น ในขณะเดียวกันเดี๋ยวผมลองเช็คดูว่าใน โฟลเดอร์ของ Database นะครับ มัน ถ้าดูอันนี้ผมเรียงตามไซส์นะ ก็คือไอไซส์ที่ใหญ่ที่สุด ก็อยู่ด้านบนนะครับ เท่าที่ดูก็คือถ้าไฟล์เกี่ยวกับ Unit Pricing เนี่ยก็ ไฟล์ UPCS เนี่ยก็มีแค่ประมาณ 2 หรือ 3 ไฟล์นะครับ ส่วนไอ้ UPW Field เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ 7-8 ไฟล์แล้วนะ12 ไฟล์ ไฟล์ละ2จิก2จิกนะครับ รวมๆกันก็เนี่ย24 จิกแล้วนะครับ นี้ถ้าพื้นฐานไอตัวไฟล์เนี่ยเราสามารถเคลียร์ ไฟล์ใหญ่ออกไปได้เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เราก็จะได้ กลับมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราเคลียร์ไฟล์ใหญ่ได้ นั้นเวลาแก้ปัญหาเรื่อง storage เนี่ยก็ให้โฟกัสไปที่ Data ชุดใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้เท่าที่จำเป็น ไม่งั้น ใน Database เราก็จะ ใหญ่โดยใช้เหตุนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็ purge ทิ้งไป ใน concept ที่ว่าเราก็มี backup ของปีเก่าๆไว้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนไอปีล่าสุดปัจจุบันเนี่ยที่เราเก็บใช้งานอยู่เราก็จะเก็บ เท่าที่จำเป็นในการใช้งานก็พอ ครับ อาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ เล็กน้อยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูล ตั้งแต่เริ่มระบบ ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ควรจะมี เขาเรียกว่าอะไร ดูความจำเป็นนะฮะเท่าที่จำเป็น ไม่งั้น ในการ operate งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ backup restore นะครับ ถ้าใช้ database ใหญ่เนี่ยพื้นที่ในการจัดเก็บก็ต้องเยอะไปนะครับ แล้วก็เวลา backup ก็จะใช้เวลานานนะครับ ตอนนี้เป็น concept ตามปกติของการดูแลระบบนะครับ นี้เดี๋ยวเราปล่อยมันวิ่งไปนะครับ ไฟล์ที่สังเกตดูถ้าดูไฟล์ใหม่เนี่ย ยัง กำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ มันจะมีเนี่ย UPCS new ไฟล์นี้ เพิ่งสร้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตามที่โปรแกรมมันรันอยู่ พอทำ UPCS fill เสร็จ มันก็จะไปทำไอตัว UPW fill นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอมันวิ่งไปก่อน เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้ ครับ วันนี้ผ่านไป ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ไฟล์ไอโปรแกรมมันก็จะ process มาถึง ไฟล์ที่เป็น UPW fill นะฮะ ถ้าไปดูไฟล์ output นะครับ ก็จะมี ไฟล์ที่ gen ขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ upw new dat ก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ผมว่าก็น่าจะใช้เวลาอีกสัก ระยะหนึ่งเลย เนื่องจากว่า sizing ของ database มันค่อนข้างใหญ่นะ ส่วนไอ้ UPCS fill เนี่ย ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าดูจากอย่างนี้ก็คือข้อมูลหายไปเยอะเลย PCS UP CS field ไปเกือบ2จิกนะครับสำหรับ UPCS field เดี๋ยวมารอดู อีกไฟล์หนึ่ง ว่าจะ ลดไปได้เยอะไหมนะครับ ผมว่าก็น่าจะเยอะพอสมควรเลยแหละ อันนี้ผมรันแค่ fun 01นะ ของผมเนี่ยมันจะมี fun 02อีก ฟันหนึ่งนะฮะถ้าผมรัน fun 02ด้วยเนี่ย ก็น่าจะลดไปอีกเยอะเลย ครับ เดี๋ยวรอดูผลอีกทีนะครับ